สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tukata and Joe ชีวิตในอเมริกานะคะ คุณผู้ชมสบายกันดีนะคะ อยู่บ้านใช่ไหมป้าตาก็อยู่บ้านเหมือนกันค่ะ ก็เราจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราช่วงนี้ดีๆนะคะ ช่วงนี้ประมาณสี่เท่าไหร่สี่แสนกว่าแล้วเนาะสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วช่วงนี้รัฐบาลก็ ไม่ใช่สั่งนะคะ แต่ว่าบอกให้ทุกคนเนี่ยออกไปข้างนอก ถ้าออกไปข้างนอกจะต้องใส่แมสแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวป้าตาจะชวนทุกคนนะคะ ไปรับของกันช่วงระหว่างนี้นะคะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้อเมริกานะคะไม่สามารถที่จะรับผู้ป่วยได้ทุกคนนะคะ ก็คงจะเหมือนกับที่อังกฤษหรือว่า ประเทศอื่นในแถบยุโรปนะคะ ซึ่งหมอพยาบาลก็หนักหนาสากรรจ์นะคะ โรงพยาบาลรับคนไม่พอคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองไม่ไม่ไปเป็นภาระของหมอ แล้วก็เป็นภาระของครอบครัวของเราด้วยนะคะป้าตาก็อยู่บ้านนะคะ ออกกำลังกายกินอาหาร กิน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 จนอ้วน แต่ออกกำลังกายเยอะออกนึกขึ้นได้ก็ออกออกกำลังกายบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณผู้ชม จากนั้นนะคะที่บอกว่าตอนช่วงนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยมัน มันสาหัสสากรรจ์สำหรับสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เท็กซัสก็เพิ่มขึ้นจะกี่หมื่นแล้วเนี่ยจะเป็นหมื่นแล้วมั้ง แล้วก็ทีนี้ป้าตาก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกพอดีว่าผักสลัดหรืออะไรพวกนี้มันก็จะหมดไปใช่ไหมคะ พวกผักต่างๆเนี่ย แล้วก็ร้าน grocery store ที่ใกล้บ้านป้าตาที่สุดก็คือ Kroger นะคะ ที่ป้าตาเคยพาคุณผู้ชมไปเดินดูนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ป้าตาจะไม่ออกไป ป้าตานะคะจะใช้วิธีการออเดอร์ สิ่งของในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกผักอะไรพวกนี้นะคะ โดยใช้แอป ที่อเมริกานะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมใช้แอปที่ไป สั่งซื้อในในในแอปนะคะ ในโทรศัพท์มือถือของเราเลยเลือกเลย มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จ่ายเงินกันเลยเรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการไป pick up นะคะ หรือว่าไปรับสิ่งของด้วยตัวเอง มันจะมี Delivery ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่า Kroger ที่บ้านป้าตาเนี่ยมันใกล้ จริงๆเดินไปก็ได้ แต่ป้าตาก็ไม่อยากเดินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าตาจะลองทำการสั่ง สมมุติว่าเราสั่งวันนี้ก็นับไปอีกสามวันนะคะ แล้วก็ต้องแจ้งเวลาเขานะคะว่าคุณผู้ชมจะสะดวกไปรับช่วงไหนนะคะ พอไปถึงที่ Kroger แล้วนะคะ เราไม่ต้องออกจากรถเลยคุณผู้ชมมันสะดวกสบายนะคะ ของเขาก็จัดไว้ให้เรียบร้อย ก็จะมีพนักงานของเขาออกมาใส่ท้ายรถให้เราเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ป้าตาจะไปรับของนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันป้าตาก็ทำตัวไม่ค่อยถูกก็เลยชวนลุงโจไปด้วยนะคะ ให้ลุงโจขับรถไปดูซิว่าวิธีการรับของในซูเปอร์มาร์เก็ตโดยการสั่งออนไลน์ในแอปเนี่ยเขาทำกันยังไง เพราะว่าครั้งหน้าป้าตาไปรับเองได้ เพราะว่าลุงโจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่อยากจะรบกวนแก ป้าตาอยู่บ้านเฉยๆ ป้าตาก็จะได้ไปทำ ภารกิจพวกนี้ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวป้าตาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการรับของที่ซื้อที่จาก Kroger ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะ ไปค่ะ ออกจากบ้านไปด้วยกันเลย ไปค่ะ
Okay. It's pretty hot outside too. I don't remember what the app told us to do. I think park and call, but I, I already forgot. Okay.
ในหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับของกันที่ grocery store ดูตามบ้านเดี๋ยวรถจอดเพียบปกติจะไม่มี เพราะว่าคนไม่ได้ทำงานเนาะนี่คือหมู่บ้านป้าตานะคะ แถวนี้จะร่มรื่น เป็นบ้านเก่าห้าง grocery store นี่อยู่ นิดเดียวเดินมาก็ได้ ไม่ไกล Ooh, what they doing that?
I don't know. But it, it doesn't matter. We're not going that way anyways.
Okay. อัน นี้เป็น Aldi
They are, and they have to cut through.
ปากทางหมู่บ้านป้าตาก็จะเป็น Aldi อะค่ะ ก็ขาย grocery store เหมือนกัน แต่คนน้อย Aldi ก็จะเป็นของที่ถูกลงมานิดนึง ติดไฟแดง นี่ร้านพวก service เกี่ยวกับ car ซ่อมรถอะไรพวกนี้นะ แอร์เออเขาก็ยังเปิดอยู่นะ เขาทำถนนกันแฮะ Go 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 นี่
I don't like your car. It's hot.
Go Go over there in the back.
Yeah, I know.
เนี่ย grocery store นี่ลุงโจขับรถ นี่เขาจะมี pick up ข้างหลัง อ๋อ โอเค นี่ โอ้ most people have order too. นี่ค่ะคุณผู้ชม
Of course.
เห็นไหมเขาก็จะ
Actually, let's turn around so the back.
มาส่งของ โอ้ that order a lot.
Of course they do.
That car, that's meaning they not wanna go.
No one wants to go anywhere, sweetie.
นี่เขาจะมานี่ เห็นไหมคะ นี่สั่งของแล้วก็มารับของแบบนี้นะ ป้าตาก็รอเหมือนกัน
Told me this, so.
พนักงานมาแบบนี้ เขาก็มาตามออเดอร์
I, I don't know. I mean, that's.
ช่วงนี้ประชาชนอเมริกันก็กลัวเนาะ เราก็จะมาซื้อของกันแบบนั่งอยู่ในรถ
See, in my
นี่ค่ะ เขาจะมาเปิดท้ายแบบนี้แล้วก็คนจะมาส่งของให้นะ
bad.
รอพนักงาน ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป การซื้อของก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เดี๋ยวนี้คนอเมริกัน มันก็มีมานานแล้วล่ะ แต่เขาไม่นิยมที่จะมา pick up แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนก็เข้าไปใน store เลือกของกัน แต่ว่าช่วงนี้เขากลัวกันนะ กลัวโควิด สิบเก้า ก็ save ตัวเองไว้ เวลาจะซื้อของ grocery store ผักหญ้าอะไรก็นั่งอยู่ในรถแบบนี้นะคะ แบบป้าตานี่แหละ แล้วก็มีเปิดท้ายไว้ เดี๋ยวคนเขาก็จะมาส่ง พนักงานก็จะเอาของมาตามที่เราออเดอร์ไว้นะคะ การออเดอร์ก็ต้องออเดอร์ตามแอปของ Kroger เนาะ Walmart ก็มี ก็ใช้เวลาสามวันนะคะ เราต้องบอกเวลาด้วยนะว่าเวลาไหนที่เราเหมาะที่เราจะมารับ ตอนนี้สี่โมง ระหว่างสี่โมงถึงห้าโมง เราก็มาตามนัดเสร็จแล้วก็จะมาเจอป้ายตรงนี้ แล้วก็แค่โทรศัพท์ค่ะ บอกชื่อนามสกุล เขาชาร์จอะไรเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รอพนักงานเราก็เอาของมาส่งให้ท้าย ใส่ท้ายรถเราเท่านั้นเอง นี่ป้าตาตัดผมให้ลุงโจนะเนี่ย <laughs> ครั้งแรกเดี๋ยวลุงโจดิเขาไม่อยากให้ถ่ายหัวเหม่ง
A lot.
อ่ะ นี่
That's my
พนักงาน
that's my guess.
มีอยู่สองคนเขา จะถามชื่อ
Those of us who can stay home need to stay home.
That's you. Roll down your window and see.
Um, are you
Hempel
Empath? Yes.
Joe, yes
There you go.
yes
We load in your trunk.
yeah โอเคเขาก็เอาใบเสร็จมาให้นะคะ แล้วก็ลุงโจพนักงานเขาก็ใส่ท้ายให้ นี่คือวิวัฒนาการของการช้อปปิ้งแบบใหม่คุณผู้ชม ที่อเมริกา ต้อง save ตัวเองก็ต้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลุงโจเขาจะให้ทิปพนักงานเนาะเสร็จแล้ว
Next time we need to order a lot.
นี่ค่ะ ช้อปปิ้ง grocery นี่ค่ะของที่สั่งมา ก็ไม่เยอะหรอกนะ แต่ก็เป็นพวกผักเนาะ พอดีต้องจำเป็นต้องกินผัก ก็เลยสั่งมา ของบางอย่างที่ไม่มีเขาก็จะแจ้งเรามานะคะ หรือว่าจะ substitute หรือว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ต้องแจ้งเขานะคะ เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมไปกับป้าตาใกล้ๆนี้เองใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชม ก็ไม่ต้องไปรอนานมากเพราะว่าเราระบุไปแล้วเนอะว่าเวลาที่เราจะไปรับของเนี่ย มันกี่โมงกี่โมงนะขับรถไปแล้วก็โทรศัพท์ไป แล้วรอสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะมีคนอย่างที่เห็นนะคะป้าตาก็ได้ของมาเรียบร้อย แล้วของที่ได้มาก็ไม่ได้เป็นของที่ไม่ดีนะคะเขาก็คัดสรรมาให้เราอย่างดีนะคะ อย่างเช่นผักนมก็เป็นวันเวลาที่อีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นวันที่ใกล้หมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ในการซื้อของในแอปของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Walmart ก็มีนะ เราไปที่ pick up แบบนี้นะคะป้าตาว่าสะดวกสบายแล้วก็มั่นใจนะคะ ว่าเราไม่ต้องออกนอกรถนะ แต่ว่าไม่ดีอย่างหนึ่งเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเวลาเราช้อปปิ้งเราก็ชอบจับชอบเลือกชอบดูไอเขาเรียกอะไรล่ะแพ็กเกจหรืออะไรพวกเนี้ยผักก็อยากจะได้ผักที่สดสดสะอาดสะอาดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราสั่งออนไลน์แบบนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ของทุกชิ้นทุกอย่างก็ถูกใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้เลือกแล้วก็ซื้อมาอย่างที่เราต้องการนะคะ เราจะได้ save ตัวเองด้วยไม่ต้องออกไปเดิน แล้วก็ไปปะปนแล้วก็เชื้อโรค เราไปแตะไปจับอะไรนะคะ มันสะดวกจริงๆป้าตาก็เลยเอาคลิปนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าตาด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะป้าตาเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.